และพี่น้องภารกิจเฮามื้อนี้ไล่กระต่ายนี่นะ เอาตายรอดบ่นี่พูด <laughs> ถือซิ่งเขาก็ได้พูดนะ เมาแล้วมัน <laughs> ลุ้นนำกันพี่น้อง <laughs> พูดนะ
มันอาบ่ดีเลย เอาคือมันอา
มามันสิแล่นมานี้พี่น้อง เอาเดี๋ยวนี้อีกบ่อนนึง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ็ดลัดลัดลัด สอง เป็นโตแล้วก็ไล่บ่ทัน
ตัวน้อยกว่านี้ เฮ้ยเอาตัวใด เอาไปซ่อมนาเลยกดอะไร
ได้ออกใหม่ก่อนแล้ว
ไปกัน
นี่ผู้ตอนเกี่ยวกันสองอันนั่นเด้ พี่น้อง วันนี้เฮ็ดภารกิจไปล่ากระต่าย เบิ่งคนล่าเฮาก็สิรอดอยู่บ่
โอ้ห่างแล้ว
ใกล้แล้วใกล้ฮอดจุดหมายแล้วพี่น้อง
นี่พ่อครับ
นี่
เฮ้ย นี่
ได้ลูกพี่ไหวบ่
ไหวแล้วป่าว่าจับขวด
โอ้ บองยายังถือมานำ
เงยได้โหเงยได้ไม้ที่ต่ำข้อแล้ว เริ่มได้ไม้ละ
ได้พี่น้องเอ้ย รุ่นนำกันมันสิหมานบ่หรือจังได๋มื้อนี้ อ้าวมาฮอดแล้วพี่น้องภารกิจเฮามื้อนี้ไล่กระต่ายนี่นะ เอาตายรอดบ่นี่พูด <laughs> ถือซิ่งเขาก็ได้พูดนะ เมาแล้วมัน <laughs> ลุ้นนำกันพี่น้อง <laughs> พูดนะ มีพานทอง
หากอแก้วไป
มีพานทองได้พานเทิบได้เนี่ยนะประสบการณ์ละ10 กว่าปีนี่นะ เคยได้ฟาดน้อยตัวนึงเพิ่นว่า นี่พาดมานี่ เคยได้งูสิงเครื่องโตอันนี้นะ
นุ่มมักเมาอันนี้
เข้าหู้แล้วฟันเอาได้แต่หางมันอันนี้นะ
อันนี้มักทางก้นดิ
วางแผนกันแล้วพี่น้อง
เอาไล่ทางไหน
ไล่แต่อำเภอเมืองชาติมากนี้ แล้วก็ ไปไล่โซนพูนมากนี้
ตัดคน มันจ่อยเลย จ่อย
ไปเลยเอาเลยเอาน้ำมาเถอะแม่นี่นะไหวป่ะ
เฮ้ยอยู่กันนี่ ผู้เชี่ยวชาญวางแผน
ระวังหน่อยได้แถวนี้ก็ ลากข้างเลืองกันหลายได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> ยัดอีลาขาลึงนะ
แล้วข้างเลืองจงอ่างนี่นะแถวอุ้มแถวนี้นะก็เยอะเลยๆได้นี่นะ
ข้างดึงมันเป็นยังยัดแต่ขาลึง
อ๋อสมัย30 ปีแล้วขึ้นผ่านมาดอก
มันกลางเลยว่าคือมันตกลงแบบ เย็นเรามาเลยไหม ว่ามันคือบ่อยู่นี่
ขามันอ้าโพดแล้วก็
มันอาบ่ดีเลย เอาคือมันอา
เดี๋ยวมันขึ้นไปหลายแล้วอันข้าวมันทางทึงนะมัน
มึงเย็นทำไมเรานะเฮ็ดตาเพิ่มอยู่นั่นแหละ
โอ้ผู้ซอยกับพี่น้อง
จะได้กินแท้
ผ่านใหญ่เอารอดบ้างมันนี่
กลางมันแล้ว
ไม่ได้วิ่งไหลเฮาสิ่งนี้กัน
กูไล่เฮาชิง
<laughs> หุบจุ้งวันนี้ก็มือได้นี่ สองพี่น้อง หักพดอืบมัน ไอ้นี่ พดเสียบข้างมัน
เฮ้ย เฮ้ย จานนี้คือ ผู้เชี่ยวชาญนี่
เป็นอะไร
อะไรแถวหน้าจอมอนก็ได้มา
เดี๋ยวกัดเหล้าบอกมะขามป้อมพี่น้องเอ้ย เพิ่น ห้ามอย่าสูบเพิ่มพลังก่อนแน่นะ
เออ
ยิ้มยิ้ม
นี่ไม่ได้ละ
มามันสิแล่นมานี้พี่น้อง เอาเดี๋ยวนี้อีกบ่อนหนึง แถวนี้นะเขา เฮ็ดคักๆ ตัวนี้
แทน แทน แทน
เออ ใส่เถิดมาซ่าน
ไปมาแวนเด้ เท่บ่ เท่ยัง เมื่อแล้วบ่ แล้วล้างให้มันแล้ว
ลืมมัดข้าวมัดอันนั้น
กลางคืนมันออกแต่ป่า มันมากินข้าวอยู่นี่พี่น้อง หน้าข้าวเขากำลังมานกำลังนะแถวนี้ หน้าไฮ่นี่ก็ลูกค้าบ่าวหงเอง บ่าวหงมาไถยอดให้เขา งาม งาม งามสมควร หน้ายอด อยู่แถวเดิ่นแถวนี้แหละพี่น้อง กระต่ายนะ พุ่มอุ้มนะ สิอยู่ป่านี้ อยู่หั้นมีด่างหนึ่ง เจอเจ้ากุดพี่น้อง เข้างามอยู่แต่ไอ้งัวนี่กุด นี่ก็ลูกเพิ่น โอ้ หุ่นดีขนาดเลยงัวนี่ ได้หุ่นดีขนาดได้ ไหลแล้วพี่น้อง ไหลแล้ว เตรียม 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 เตรียมลุ้น เตรียมลุ้น ได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้อง สายรายงานมาแล้ว เอาไปตามหลังบัดนี้ สาย โอ้ โอ้ ไปแล้ว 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 เฮ็ด ลัด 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 ไป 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 ไปซะ เอ้า ไปเลือกผัดไปบ่อยๆ มานะ
ลอยค่อยๆ
รอดตัวนึง รอดตัวนึง เฮ้ย ไปไหน โอ้โห ที่
หลับแล้ว
หลับแล้วบ่
เป็นเลิงหมดนะ
โอ้ย เปิดป้องได้วะ เปิดป้องนี้สงสัยเนาะ
โอ้ หมานหนึ่งพี่น้อง หลุดไปสอง เห็นโตแล้วก็ไล่บ่ทัน
ตัวน้อยกว่านี้
สุดยอด แล้วสิเทิมภายในช้างนะแม่ ลูกกา
ได้ ผู้ใดเพิ่นมือใส่เพิ่นน่ะ
มักเมานะ
ดีแล้วมือใส่ก็ได้
มัดตีนเนาะ มัดตีนจุงเนาะ
เอาชุดแล้วเด้
มัดตีน
เฮ็ดน่ะเลิกเก็ดอันนั้นน่ะ จะว่า
ผมน่ะบ่
เก็ดแหง เฮ้ย เป็นรถพุ้นละ นอนอยู่รถพุ้นละ
จ้าเรานายนะ
ดากนั้นเด้อมา สุดท้ายนะ ทำอิฐนะ
ไม่ไปแล้วเดี๋ยววะ ตัวนี้มันเก็บดอนวะ
นั่ง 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 นั่ง
มาไล่ไปเรื่อยๆ เลย
ว่ามันกลางต้นนั้นนี่ บัดนี้ไปไล่ต้นพุ้นมา
เออ ตัวพุ้นมา
เออ ไล่ทางพุ้น ทางเฮา
สายฟ้านั้นมาดู โอ้ ดังเขียวอย่างหาดเลยเฮ้ย
หาดบ่
โอ้ คิดว่าไปซื้อข้าวใหม่เบิดเลย ดังอันนี้หาดข้าวมันนี่
ข้าวมันน่ะ นั่นแหละมันจะมีรู
ผ่านมาเพิ่นใส่อยู่พุ้น พันทองพันแหวน พระเอกเทิบเฮานอนตื่นแล้วเพิ่นว่า ไปเก็บไลน้ำเขาแล้ว เอาเฝ้ากระต่ายตัวที่ได้แล้วอยู่รถปิ เอา รอลุ้นพี่น้อง อึ่งบ่
อึ่งบ่
เข้ามา
เฮ้ย
ไอ้พี่น้อง
มาพี่น้อง
มา
จะตายมาเสร็จลงบักจำเบิ่ง
สัตว์ป่า สัตว์ป่า